ที่นี่โรงเรียนวัดประสาทนิกร
โรงเรียนของเราไม่ได้มีดีแค่ความรู้ แต่ยังส่งเสริมและใส่ใจสุขภาพของนักเรียน
โดยเฉพาะวัยรุ่นอย่างพวกเรา มีอะไรบ้างไปดูกัน
มีการจัดทำคลิปละครสั้น สวยใส ไม่ได้สติ เกี่ยวกับการเลือกใช้สกินแคร์ วันนี้โรงเรียนของเราได้ประกาศเสียงตามสาย เกี่ยวกับสุขภาพและการเลือกสกินแคร์
ทั้งเช้าและเที่ยง สวัสดีค่ะ
โรงเรียนประสาทนิกรค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆที่เป็นประโยชน์มาบอกต่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆโรงเรียนประสาทนิกรทุกคน โดยเราจะมาพูดคุยถึง
เครื่องสำอางเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ภายนอกเพื่อความสะอาดความสวยงาม และมีผลต่อร่างกายเพียงแค่ผิวภายนอกเท่านั้นค่ะสำหรับวัยรุ่นที่เพิ่งเริ่มใช้เครื่องสำอางพื้นฐาน ควรเริ่มใช้แค่ครีมกันแดด และผลิตภัณฑ์เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้า ไม่ควรใช้เครื่องสำอางที่มีส่วนผสมของสารเคมีที่มีฤทธิ์แรง และอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อผิวหนังหรือร่างกายค่ะ
หลักการเลือกซื้อเครื่องสำอางอย่างปลอดภัยมี สี่ ขั้นตอนง่ายๆ คือ หนึ่ง การเลือกซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้
สอง ตรวจสอบฉลากให้ละเอียดโดยเฉพาะชื่อชนิดเครื่องสำอาง
สาม ไม่ใช้เครื่องสำอางที่มีการโฆษณาเกินจริง
สี่ เลือกเครื่องสำอางที่เหมาะสมกับวัยและสภาพผิวของตนเอง
เพียงสี่ขั้นตอนง่ายๆสำหรับวิธีการเลือกเครื่องสำอางที่เหมาะกับวัย ก็จะทำให้เราสวยใสสมวัยอย่างแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์พี่ๆน้องๆกันนะคะ ว่าหลังจากฟังเสียงตามสายได้ความรู้อะไรบ้าง พี่คะพี่คะขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ หลังจากฟังเสียงตามสายพี่ๆได้ความรู้อะไรบ้างเหรอคะ
ทำให้พี่เลือกซื้อเครื่องสำอางได้อย่างถูกที่และถูกต้องค่ะ
แล้วพี่ล่ะคะ หลังจากฟังเสียงตามสายได้ความรู้อะไรบ้างเหรอคะ
ช่วยให้พี่ได้เลือกซื้อเครื่องสำอางที่เหมาะกับวัยและสภาพผิวของพี่ค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ